อยู่ไม่ได้เลยนะห้องข้างล่างอ่ะดีแต่ไปบ้านสองชั้นนะเนี่ย
เครื่องใช้สอยถูกเก็บขึ้นไว้บนชั้นสองหรือแม้แต่การพายเรือบนถนนในหมู่บ้านในช่วงนี้กลายเป็นวิถีประจำวันของชาวบ้านศาลาแดงเหนือตำบลเชียงรากน้อยอำเภอสามโคกจังหวัดปทุมธานีนับเดือนแล้วที่เจ้าพระยาหนุนสูงทำให้กว่า แปดสิบ หลังคาเรือนได้รับผลกระทบแต่ก็เป็นวิถีริมน้ำที่พวกเขาคุ้นเคยมาก่อน พื้นที่ลุ่มต่ำสามโคกหนีไม่พ้นอยู่แล้วนะคะกับปัญหาน้ำท่วมโดยเฉพาะที่ติดกับริมน้ำเจ้าพระยาแต่ต่อให้น้ำขึ้นมากกว่านี้ก็ไม่เป็นปัญหาค่ะสำหรับชาวบ้านศาลาแดงเหนือเพราะภูมิปัญญาจากบรรพบุรุษสอนให้พวกเขาอาศัยอยู่กับเรือนเสาสูงและเก็บเรือไว้ใช้ในหน้าน้ำหลากค่ะ ขั้นบันไดที่ยังเหลือเหนือระดับน้ำเพียงไม่กี่ขั้นเป็นสิ่งที่มานพแก้วหยกบอกว่าเป็นผลกระทบจากน้ำหลากมากสักหน่อยในปีนี้นอกจากนั้นไม่ว่าจะเป็นห้องนอนห้องน้ำห้องครัวทุกอย่างอยู่ครบไม่จมน้ำนั่นเป็นเพราะบ้านของเขาและเพื่อนบ้านย่านนี้สร้างลักษณะเรือนเสาสูงใต้ถุนโล่งเกือบ ห้าสิบ ปีที่เติบโตอยู่บ้านริมน้ำเจ้าพระยามานพไม่เคยประสบปัญหาน้ำท่วมบ้าน
เขาจัดเป็นผังภายในพอดีนะครับแต่ว่าหมู่บ้านอื่นเขาไม่ศึกษาในอดีตเขาปลูกบ้านก็ต่อเติมข้างล่างบ้างเพราะว่าครอบครัวมากขึ้นครับเพราะไม่ได้คิดถึงภัยธรรมชาติเพราะนานๆมีภัยมาทีหนึ่งแต่ถ้าปลูกบ้านตามลักษณะนี้ปัญหามันมีน้อยมันถูกต้องมากกว่าครับแต่ถ้าปลูกน้ำแบบว่าไม่ศึกษาตามหลัก ภูมิปัญญาสมัยเก่าๆน้ำท่วมมารับเต็มๆที่ที่ชุมชนอื่นครับที่ปัญหาที่น้ำท่วมที่เดือดร้อนมากๆที่นี้ก็เดือดร้อนมากไม่มากเท่าไหร่ครับ
คือชุมชนบ้านสาแดงนี่คือประสบกับภัยน้ำท่วมมาตลอดทุกครัวเรือนทุกบ้านเนี่ยจะมีแบบเรือเรือเล็กไว้เกือบทุกบ้านเช่นเรือบดเรือ อ่าเรือโปงและเรือแปะประเภทนี้ต้องมีไว้ประจำคือเป็นของบรรพบุรุษตกทอดมาเรื่อยๆลูกหลานก็เก็บไว้ใช้หมดหน้าน้ำก็เก็บ เวลามีหน้าน้ำก็เอาออกมาใช้มาทำความสะอาดใหม่ส่วนมากจะมีกันทุกครัวเรือนแหละ
บ้านศาลาแดงเหนือเป็นหมู่บ้านของคนไทยเชื้อสายมอญที่อาศัยริมฝั่งเจ้าพระยาด้านตะวันออกมาไม่น้อยกว่า สองร้อย ปีมีอาชีพล่องเรือค้าขายเครื่องปั้นดินเผาชาวมอญขากลับจะบรรทุกข้าวเปลือกกลับมาขายจนคนทั่วไปเรียกชื่อพวกเรือมอญอาชีพเก่าหายไปจากสายน้ำเพราะเส้นทางบกสะดวกกว่าแต่ทายาทเรือมอญยังคงอาศัยอยู่เรือนเสาสูงริมน้ำที่ไม่เคยทำให้พวกเขาต้องร้อนใจในช่วงฤดูน้ำหลากน้ำอ้อยจำจิตทีวีไทย